สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนราชดำเนินนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นคลองมหานาคแล้วก็คลองรอบกรุงนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าเรือคลองแสนแสบผ่านฟ้านะฮะ เรือคลองแสนแสบก็จะวิ่งมาสุดที่ท่านี้นะฮะ เรือคลองแสนแสบนี่ก็จะวิ่งมาจากวัดศรีบุญเรืองเดอะมอลล์บางกะปิ ประตูน้ำแล้วก็มาจบที่นี่นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะฮะ บางลำพูก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวป้อมมหากาฬนะฮะ ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดราชนัดดานะครับ ซ้ายมือนะฮะถนนมหาชัยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะทุกคน ป้อมมหากาฬก็เป็นป้อมหนึ่งที่ใหญ่มากเลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดราชนัดดานะครับ ก็เป็นวัดหนึ่งที่ใหญ่นะฮะ ตรงนี้เองนะครับก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนใต้นะฮะเตาปูนราชบูรณะคุในนะฮะ ต่อไปนะฮะถ้าเราจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงจากแถวนี้ไปมจทนะฮะบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะฮะโดยรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็จะเปิดให้บริการปี71นะฮะ ตรงนี้ก็มีสวนหย่อมของป้อมมหากาฬนะครับ มีดอกไม้สวยๆนะฮะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมสวนก่อนแล้วกันนะฮะ และเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมบนป้อมนะครับ นี่นะครับมีดอกไม้สีเหลืองๆสวยๆนะฮะ ช่วงนี้เองนะครับรัฐบาลก็เตรียมจัดพิธี เฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับ ตรงนี้มีเก้าอี้มีโต๊ะด้วยนะฮะ สามารถเอาเครื่องดื่มเอาขนมมากินตรงนี้ได้สบายๆเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีเก้าอี้ให้นั่งพักนะฮะ เดินเหนื่อยๆก็พักได้นะครับ ตรงนี้ก็มีเก้าอี้หลายตัวเลยนะฮะ มานั่งคุยกับเพื่อนๆล้อมวงกันได้นะฮะ ตรงนี้เอาเครื่องดื่มเอาขนมมากินกันได้นะฮะ แต่ว่าอย่าเอาพวกเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์มากินนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นไทรย้อยใบทูนะฮะ ชื่ออ่านยากนะครับ แล้วก็มีต้นชมพู่แก้มแหม่มนะครับ ส่วนนี้ก็อยู่ริมคลองรอบกรุงเลยนะฮะ ก็เป็นคลองที่ขุดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 เลยนะ สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ขุดขึ้นในปี พ.ศ. 2326 นะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นคลองมหานาคนะครับ ก็จะมีท่าเรือของคลองแสนแสบอยู่นะฮะ ชื่อว่าท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศนะครับ เรือคลองแสนแสบก็จะมาสิ้นสุดที่นี่นะฮะ จะมาจบที่นี่นะครับ โดยเรือของแสนแสบก็จะมีต้นทางอยู่ที่ท่าวัดศรีบุญเรือง เดอะมอลล์บางกะปิ วิ่งผ่านประตูน้ำแล้วก็มาจบที่นี่นะครับ ประตูปิดนะฮะ พอดีหาทางขึ้นนะครับ วันนี้ไม่สามารถขึ้นได้นะฮะ รอบที่แล้วมาสามารถขึ้นได้นะฮะ เพราะว่ามีนิทรรศการที่นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าพาเพื่อนๆชมสวนสวยๆไปก็แล้วกันนะ รอบหน้าค่อยมาใหม่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับป้อมมหากาฬก็สามารถมาได้นะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดราชนัดดานะฮะ ซึ่งที่นี่เองนะครับ แถวๆถนนราชดำเนินนะฮะ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจให้ชมเยอะแยะมากมายนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีหอศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะฮะ ถัดไปอีกนิดนะฮะ ก็เกี่ยวกับการเมืองนะฮะ ก็คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ชมเยอะแยะนะครับ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ